สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 5 กันยายนอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ วันนี้มาดูลิเวอร์พูลนะครับหั่นชื่อนาบีเกอิต้ากับอ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนหลุดจากรายชื่อลุยศึก UCL นะครับแฟนบอลตัดพ้อกันเพียบเลยนะครับ ลุ้นไคเซโดกันอีกทีหนึ่งหลังบอลโลกแล้วก็ซาร่านะครับปรับบทบาทฟอร์มรูดเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ SUZUKI XL7 THINK XL คิดได้เกินคาดไปได้เกินใครนะครับรถยนต์ Multi Dynamic Crossover สี two-tone ใหม่คันนี้มั่นใจตลอดการเดินทางสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนกล้องบันทึกหน้ารถนะครับกล้องมองหลังมีให้นะครับแล้วก็ตัวถังเป็น TETC แพลตฟอร์ม Heartect ขับขี่ได้ทุกพื้นที่ลุยได้ทุกที่จริงๆนะครับสนใจก็ไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand นะครับ รวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมีหลากหลายสาขาแล้วก็สาขาใหม่ที่นครปฐมรวมแล้วมี 10 สาขาเนี่ยโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับ มาพูดคุยข่าวสารในวันนี้กันนะครับเริ่มต้นเนี่ยมาดูผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากันหน่อยนะครับมีบิ๊กแมตช์ด้วย 1 คู่แมนยูไนเต็ดนะครับเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับอาร์เซนอลปรากฏว่าเป็นแมนยูที่ชนะไป 3-1 นะครับทำให้ตอนนี้ทุกทีมในลีกนะ มีทีมที่สะดุดคือทุกทีมต้องมีแพ้มีเสมอนะฮะคือไม่มีทีมไหนที่แบบชนะรวดแล้วนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลแพ้เรียบร้อยไปแล้วนะครับทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ที่ออกมาเนี่ย บวกกับที่แมนซิตี้ก็สะดุดเป็นนัดที่2แล้วด้วยตารางคะแนนมันค่อนข้างยังสูสีอยู่นะ ยังไม่ใช่ถึงขั้นว่าขาด นะเพราะว่ามันยังมีสะดุดกันอยู่เหมือนกันไงอาร์เซนอล15แมนซิตี้14เท่ากับสเปอร์ไบรตัน13แมนยู12เชลซี10ส่วนลิเวอร์พูล9นะลิเวอร์พูลของเราเนี่ยก็ค่อนข้างห่างจากจ่าฝูง6แต้มก็ค่อนข้างเยอะแต่มันก็ยังต้นซีซั่นเนาะเอาเป็นว่า ฟอร์มเราเนี่ยมันไม่ดีจริงๆนะแต่ถ้าเกิดกลับมาจุดติดโมเมนตัมชนะรัวๆได้เมื่อไหร่ มันจะกลับขึ้นไปมีลุ้นอีกครั้งมันก็ไม่แปลกนะแต่ตอนนี้ เอาฟอร์มเดิมกลับมาให้ได้ก่อนสิ่งที่เราเห็นในสนามมันยังดูติดขัดอยู่เลยใช่ไหมฮะ ก็ค่อยว่ากันนะฮะทีนี้มาดูข่าวดีกันก่อนแล้วกันนะอย่าเพิ่งไปเรื่องข่าวที่มันไม่ดีเลยนะครับ ข่าวดีคือเตียโก้คันทาร่าครับเจมส์เพียสแห่งเว็บไซต์ The Athletic UK นะครับก็คอนเฟิร์มนะว่าจะกลับมาซ้อมได้ในตั้งแต่วันจันทร์นี้เลยนะฮะ มีกำหนดการกลับมาซ้อมตั้งแต่วันจันทร์เลยดังนั้น ถ้าได้ซ้อมวันจันทร์จริง ก็จันทร์อังคารแล้วก็ พุธเตะกับนาโปลีเนี่ยบางคนก็รู้เลยนะว่าเฮ้ยอาจจะกลับมามีชื่ออย่างน้อยเป็นตัวสำรองในเกมเจอกับนาโปลีเลยก็ได้แล้วก็ในวันเสาร์หน้าเราเจอกับวูฟแฮมตัน วันเดอร์เลอร์นะครับ ไม่แน่เตียโก้อาจจะฟิตพอเป็นตัวจริงในวันเสาร์เลยนะถ้าเกิดซ้อมได้ตั้งแต่วันจันทร์อย่างที่เจมส์เพียสบอกจริงๆเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ หรือไม่ก็มะรืนเดี๋ยวมันน่าจะมีการปล่อย ปล่อยภาพการซ้อมออกมาแล้วเราน่าจะได้เห็นเตียโก้ อัลคันทาร่านะก็น่าจะเป็นพอเราได้เห็นภาพแบบซ้อมจริงๆแล้วเราน่าจะได้ยิ้มแย้มแจ่มใสกันมากกว่านี้นะฮะนี่คือสิ่งที่โอ้โหแฟนบอลหลายคนรอคอยว่าเตียโก้กลับมาแล้วอาจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในแดนกลางของเรานะครับมาดูกันที่ อัปเดตเรื่องราวของคาวาโยหน่อยนะพอดีผมไม่รู้นะผมก็ไปเห็นจากบางที่บอกว่าโอ้โหอาการหนักทรุดเนี่ยมันไม่ได้ทรุดนะคืออาการ dead leg เนี่ยผมอธิบายไปแล้วว่ามันไม่ได้หนักมากแล้วก็เท่าที่คล็อปพูดนะเอาอ้างอิงจากที่คล็อปพูดแล้วกันนะครับคล็อปเอาบทสัมภาษณ์ของคล็อปเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย นะครับเขาบอกว่า อาการ dead leg เนี่ยมันเป็นอาการที่เจ็บปวดแต่ว่าคล็อปพูดไว้อยู่คำหนึ่งทิ้งท้ายว่า but he should be okay เขาน่าจะโอเคดังนั้นไอ้คำว่า he should be okay เนี่ยก็คือไม่ได้หนักอะไรมากแต่ว่าเกมกับนาโปลีอาจจะไม่ทันนะครับดังนั้นคนที่เป็นห่วงคาวาโยนะอาจจะเห็นข่าวว่าคาวาโยหนักอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งไปกังวลอย่าเพิ่งไปตื่นตัวไปก่อนไข้ นะอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้นะฮะ โอเคทีนี้มากันที่หัวข้อหลักในวันนี้นะฮะนั่นก็คือ ประกาศรายชื่อนะครับ24 คนที่จะลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มนะย้ำว่ารอบแบ่งกลุ่มเพราะว่าเดี๋ยวพอถึงรอบน็อกเอาท์มันส่งชื่อได้ใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่ณเบื้องต้นเนี่ยเราส่งไป24ชื่อ2คนที่ถูกหั่นออกไปฮะก็คือ2คนนี้ที่เป็นผอ.และก็รองผอ.โรงพยาบาลนะครับอย่างนาบีเกอิต้าแล้วก็อเล็กอ็อกเลตแชมเบอร์เลนนะครับไม่มีชื่อลุยในรอบแบ่งกลุ่มนะ ถูกหั่นออกไปนั่นแหละเพราะว่าทั้งคู่อย่างที่เราทราบกันเจ็บอย่างต่ำๆเนี่ยอาจจะมีเดือน2เดือนขึ้นไป ซึ่ง ถามว่าแชมเปี้ยนลีกเตะถึงเดือนไหนปีนี้แชมเปี้ยนลีกมันเตะกันอัดแน่นมากปีนี้ รอบแบ่งกลุ่มประมาณ ต้นพฤศจิกาเนี่ยก็จบแล้วนั่นเท่ากับว่าเดือนนี้เดือนอะไรกันยาเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มเตะตุลา แล้วก็ต้นพฤศจิกาแสดงว่ามีเวลาแค่2เดือนกว่าๆแสดงว่าทีมงานลิเวอร์พูลวิเคราะห์แล้วว่า2คนนี้ไม่ทันรอบแบ่งกลุ่มไม่ต้องใส่ชื่อหรอกใส่ไป ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะหมายถึงว่าก็ไม่ได้ใช้อะหมายถึงว่ามันไม่หายเจ็บอะก่อนรอบแบ่งกลุ่มอะน่าจะเป็นเชิงนั้นหรือเปล่านะครับ โอ้โหแฟนบอลในโลกออนไลน์นี่ตัดพ้อกันเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตรงนี้ เอาเรามาดูรายชื่ออื่นๆกันก่อน มาดูตรงนี้ฮะ นี่ อ่ะรายชื่อกันไปเอาตรง goalkeeper ก่อนนะฮะ อาริซงเบเกอร์เคเลเฮอร์แล้วก็อาเดียนครับนี่คือ3ชื่อที่ถูกส่งใน A-list ตรงของผู้รักษาประตูนะครับส่วนแนวรับเนี่ยฟานไดโกเมสโกนาเต้มาติปแล้วก็มีนัทฟิลิปครับมีชื่อนัทฟิลิปนะแล้วก็มีอเล็กซานเดอร์อาร์โน โรเบิร์ตสันซิมิการ์ดแล้วก็คาวินลัมซี่นะครับ ส่วนมิดฟิลด์ฮะฟาบินโยเตียโกอาคันทาร่าจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เจมส์มิลเนอร์อาตูฮะมีชื่ออาตูนะอาตูไหมนะครับแล้วก็ ไบเซติก กองกลางดาวรุ่งวัย 17 ปีที่แฟนบอลหลายคนชื่นชอบก็มีชื่อด้วยนะครับคือหลายคนอาจจะถาม ว่าทำไมไบเซติกถึงมามีชื่อตรงนี้ทำไมไม่ไปอยู่ตรง B list เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอ่ะไปกันที่ forward ก่อนครับกองหน้าเนี่ยมีซาร่าฟิมิโนโชตาดีอาร์ตนูนเยสแล้วก็คาวาโยจัดอยู่ในหมวดหมู่ของตัวรุกนะฮะ ไม่ได้จัดอยู่ในหมวดหมู่ของกองกลางแม้ว่าจะเล่นกองกลางได้ก็ตามนะครับ โอเคทีนี้ตรง B list เนี่ย บางคนรู้อยู่แล้วบางคนยังไม่รู้ต้องอธิบายเผื่อคนที่ไม่รู้ B list คือ ดาวรุ่ง Academy ของเราสามารถส่งชื่อตรง B list ได้ถ้าอายุยังไม่เกิน21ปี ก็ไม่ต้องส่งตรงชื่อด้านบนเป็นชื่อเสริมได้เลยลงเล่นได้เลยนะเอเลียตเนี่ยอยู่ตรง B list นะก็ลงเล่นได้เลยโจนเคอร์ติสโจนอายุ21ปี ปีนี้ นะเกิดมกราคมไงก็ยังจัดอยู่ในหมวดหมู่ไม่เกิน21ก็เลยถูกส่งชื่อตรง B list ได้แต่สมมุตินะถ้าเป็นปีหน้านู้นน่ะซัมเมอร์หน้าโจนจะต้องถูกขึ้นไปเป็น A list แล้ว เนาะแต่เอเลียตเนี่ยอายุยังได้อยู่ตรง B list แล้วคำถามที่เกิดขึ้นก็คือทำไม คาวาโยก็เป็นดาวรุ่งนี่ทำไมไม่อยู่ตรง B list ไบเซติกก็เป็นดาวรุ่งนี่อายุเพิ่ง17 18เนี่ยคาวาโยเพิ่ง19 20เนี่ย ทำไมไม่อยู่ตรง B list สาเหตุก็เพราะว่าทั้งคู่เพิ่งย้ายมา คนที่จะอยู่ B list ได้ ต้องเป็นดาวรุ่งและต้องอยู่กับสโมสรเล่นอยู่ในสโมสรอย่างน้อย2ปีติดต่อกันซึ่งไบเซติกยังอยู่ไม่ถึงเพิ่งมาเมื่อปีที่แล้ว เพิ่งย้ายมาอยู่ Academy เราเมื่อปีที่แล้วเล่นมาปีหนึ่งเท่ากับว่าปีนี้ เพิ่งเริ่มปีที่2มันต้องครบปีนี้ก่อนถ้าเป็นไปตามทฤษฎีก็คือปีหน้าไบเซติกจะสามารถมีชื่อตรง B list ได้ไม่ต้องมาเปลืองโควต้าตรงข้างบนนะครับส่วนคาวาโยเช่นกัน คาวาโยเพิ่งมาปีเดียวใช่ไหมคาวาโยต้องเล่นปีหน้าอีกปีหนึ่ง ให้ได้2ปีก่อนแล้วเดี๋ยวคาวาโยจะสามารถขึ้นจะถอยไปตรง B list ได้โดยไม่ต้องใส่ชื่อตรง A list อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก่อนที่จะอายุเกิน21ปี ก็เป็นประมาณนี้แล้วก็ดูจากอายุของไบเซติกนะเพิ่ง17 18เนี่ยถ้าเล่นไปอีก3ปีเชื่อว่า น่าจะได้ club train ด้วยนะตอนอายุเกิน21แล้วถ้าอยู่ยาวๆนะน่าจะได้ club train ด้วย ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ Homegrown Club Train โอเคตรงนี้เป็นรายชื่อนะกลับมาพูดกันที่ชื่อของ2คนนี้โอ้โหในโลกออนไลน์นี่ต้องไปดูฮะทั้ง Twitter Facebook อะไรต่างๆ ตัดพ้อฮะว่าแบบ ไม่ได้ใช้งานอีกแล้ว นะ ซื้อมาคือความผิดหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งนาบีเกอิต้าตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกนะเอาอันล่าสุดเนี่ย1สิงหาคมเจ็บเป็นต้นมาจนถึงวันนี้33วันแล้วแล้วก็ ไม่รู้ด้วยนะครับว่า จะกลับมาได้ตอนไหนรอบนี้อาจจะเลยเถิดไปถึง60วัน70วันหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่ามันอีกเป็นเดือนอะดูทรงแล้วนะฮะ นะปวดกระบาลเลยครับสำหรับ นาบีเกอิต้า นะ อ่ะก็ ถูกหันชื่อไปก็ตามนั้นฮะก็อยู่หลายๆคนก็อาจจะไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วนะตอนนี้เราก็คาดหวังที่อาตูกันมากกว่านะครับทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของตลาดซื้อขายซึ่ง มันต้องย้อนกลับไปนิดนึงไอ้วัน deadline ก่อนที่จะปิดตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับมีสื่อนะครับในประเทศ เอกวาดอร์นะครับก็เป็นบ้านเกิดของมอยเซสไคเซโดนะครับกองกลางตัวเก่งของไบรตันเนี่ยนะครับ ที่ชื่อว่าสื่อเจ้าที่ชื่อว่าเทราเดปอสเตสนะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลนะไอตอนก่อนจะปิดตลาด ได้มีการ ยื่นข้อเสนอนะครับเข้าไปให้กับไบรตันอีกทีนึงเหมือนกับวัดใจก่อนปิดตลาดอีกทีนึงเผื่อไบรตันจะปล่อยนั่นแปลว่าถ้าข่าวนี้เป็นจริงนะ ลิเวอร์พูล อยากได้กองกลาง2คนก่อนปิดตลาดเลยนะ แต่ว่ามัน ปัญหาคือไบรตันไม่ขายไบรตันยังคงยืนยันคำเดิมว่าไม่ขายแล้วก็ไบรตันบอกกับลิเวอร์พูลว่า หลังบอลโลกค่อยว่ากัน นั่นแปลว่าไบรตันเนี่ย ค่อนข้างมองว่า เดี๋ยวนักเตะอาจจะทำผลงานได้ดีกับทีมชาติเอกวาดอร์ด้วยอายุก็น้อยอายุ20เองอะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปเล่นได้ดีกับในบอลโลกอีกมันก็จะยิ่งแบบเพิ่มมูลค่าแล้วก็เดี๋ยวหลังบอลโลกค่อยมาว่ากันตอนนี้ของไม่ขายเพราะว่าเป็นกลุ่มกำลังหลักเมื่อวานนี้ ก็เพิ่งยิงช่วยให้ไบรตันเอาชนะคู่แข่งได้ด้วย นะคือนอกจากเกมรับแล้วยังมีเกมรุกยังมีเติมขึ้นไปยิงอีกนะครับเกมรับยอดเยี่ยมมากคนนี้สำหรับมิดฟิลด์ตัวนี้นะฮะแล้วเขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย น่าจะเล็งที่จะเสริมทัพด้วยแบบชอบไคเซโดอ่ะอันนี้คือสื่อเจ้านี้เขาบอกนะสื่อในเอกวาดอร์เจ้านี้ เทราเดปอเตสเนี่ยนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นไปตามที่สื่อเจ้านี้บอกหลังบอลโลกอาจจะมกราหรือซัมเมอร์หน้าก็ตาม ลิเวอร์พูลมีลุ้นที่จะกลับไปล่ามอยเซสไคเซโดอีกคนหนึ่งด้วยนะนอกเหนือจาก ในส่วนของ จูดเบลลิงแฮมแล้วนะครับหรืออาจจะมองเป็นทางเลือกลองลงมาจากจูดเบลลิงแฮมเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบแต่ที่แน่ๆ ตอนเมื่อ ก่อนปิดตลาดเรายื่นเข้าไปจริงๆ นะครับ นะคือมันมีอีกเจ้านึงด้วยที่ผมยังจะบอกก็คือ LFC Approve ที่เป็น Account วงในที่ผมกำลังพยายามติดตามวงในอยู่แต่เขาก็แม่นเหมือนกันนะเขาก็บอกว่าอย่างที่เขารายงานเลยว่าไอ้ก่อนปิดตลาดที่เขาได้ยินมาลิเวอร์พูลพยายามที่จะซื้อ อีกคนนึงนอกจากอาตูด้วยนะครับส่วนอาตูนี่ยืมนะแล้วก็พ่วงเอาช่องซื้อขาดมาดูกันที่คอนราดไรเมอร์กันบ้างนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ลิเวอร์พูลก็พยายาม ช่วง 2-3 วันก่อนปิดตลาดแต่ว่าทางไลซิกปฏิเสธขายนะส่วนเจ้าตัวเนี่ยล่าสุดก็เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า เขาไม่รู้สึกแบบอะไรมากมายที่แบบสุดท้ายเขาไม่ได้ย้ายทีมก่อนปิดตลาดแล้วก็สัญญาเขาเหลือปีเดียวไง เพราะว่า เขาคิดว่าถ้าเขาจะย้ายทีมเขาต้องคิดให้ดีคิดแบบรอบคอบไม่ใช่แค่ว่ามีข้อเสนอยื่นมาข้ามคืนแล้วก็จะไปเลยอะไรแบบนี้สุดท้ายเขาก็โอเคที่จะตัดสินใจ ร่วมกับสโมสรไลซิกอยู่กับทีมต่อจนหมดสัญญาอีกปีนึง ก็คือเขาก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังอะไรที่ไม่ได้ย้ายไปลิเวอร์พูลก่อนปิดตลาดนะ ประมาณนั้นนะครับก็คือ ชิวๆนั่นเองแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการ confirm นะว่าลิเวอร์พูลพยายามเข้าไปจะไปฉก ตอนท้ายๆตลาดนะเพราะว่าเขาก็บอกเองว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่น่าสนใจนะแต่ว่าเขาก็ยังโอเคกับไลซิกอยู่อีกปีหนึ่งได้ เนี่ยก็เราก็อดเหมือนกันนะ อีกคนหนึ่งที่ผมพาดหัวไว้วันสุดท้ายของตลาดจำได้ไหมครับผมพาดหัวว่าวันสุดท้ายลิเวอร์พูลลุ้นดักลาสลุยส์เพราะว่า ก่อนหน้านั้นวัน2วันที่จะปิดตลาดลิเวอร์พูลยื่นไปแล้วจริงๆครับ ไอ้อย่างที่บอกไงว่าสื่อบราซิลบอกว่าเรายื่นไปแล้ว20 ล้านแต่ทางแอสตันวิลล่าไม่ขาย ซึ่งหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งก็คือแอสตันวิลล่าเขาไม่ขายอยู่แล้วราคา20 ล้านเพราะว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยจริงจังกว่าเราอีกอาร์เซนอลเป็นอีกทีมหนึ่งที่สนใจเหมือนลิเวอร์พูลเลยแต่สนใจกว่าด้วยเพราะว่าเขามีกองกลางเจ็บ เขาก็เลยยื่นเข้าไป3รอบน่าจะประมาณ10 ล้าน15แล้วก็มา20 15 20แล้วก็25น่าจะยื่นประมาณ3ราคานี้ ข้อเสนอสุดท้ายของอาร์เซนอลคือ25ล้าน นักเตะเหลือสัญญาปีเดียวนะแอสตันวิลล่าก็ยังปฏิเสธเพราะว่าเจอราร์ดบอกเองเลยว่าเป็นนักเตะคนสำคัญ บอกกับสโมสรตัดสินใจร่วมกันแล้วว่าจะไม่ขาย ซึ่งจริงๆอ่ะ ก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกก็คือถ้า40ล้านก็จะขายอ่ะคือถ้าขายมันต้องแบบเป็นราคาที่ปฏิเสธไม่ลงอ่ะแม้นักเตะจะเหลือสัญญาปีเดียวอ่ะ นั่นเท่ากับว่าแอสตันวิลล่าตัดสินใจแล้วว่าถ้าขายถูกๆไม่ขายสู้เสียฟรีดีกว่าก็เลยทำให้อาร์เซนอลพลาดดักลาสลุยด้วย ขนาดยื่นไป3รอบ25ล้านอาร์เซนอลก็พลาดเหมือนกัน ตรงข้อมูลตรงนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆยังมีเรื่องราวของซาร่ามาฝากด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณสปอนเซอร์กันสั้นๆก่อนนะครับ นะสำหรับใครที่เจ็บคอไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพเช่นเดียวกับใครที่เป็นกรดไหลย้อนก็ใช้ยาธาตุตาจอมทองได้ด้วยเช่นกันนะครับ มา เรื่องของซาร่าเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของช่วงนี้ก็ถูกวิจารณ์เยอะเหมือนกันว่าฟอร์มการเล่นไม่ค่อยระเบิดเท่าไหร่ นะ ก็มีการทำสถิติออกมาให้เห็นว่า เอาเราไปดูกันที่สถิติก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ซาร่า มันมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปเรื่องของบทบาทการเล่นเนี่ยมันส่งผลอย่างยิ่งที่ทำให้ค่าเฉลี่ยต่างๆในสถิติของเขามันมีบางอย่างลดลงบางอย่างเพิ่มขึ้น อย่างแรกก็คือการสัมผัสบอลต่อ90นาทีเนี่ย ปีนี้ ซาร่าสัมผัสบอลน้อยลง เฉลี่ยอยู่ที่ 47.7 ครั้ง ไม่ถึง50ดี แต่ถ้านับปีที่แล้วเอาปีที่แล้วแล้วกันซีซั่นที่แล้วสัมผัสบอลต่อเกม56ครั้งเกิน50ไปถึง56ก็คือเกือบ60เลยนะครับต่อเกม ดังนั้นการได้บอลของเขาน้อยลง กับบทบาทอันใหม่นี้นะครับ แล้วก็ การฉีกออกข้างของซาร่าปีนี้ฉีกออกข้างถึง 55% อยู่ชิดริมเส้นฝั่งขวาเนี่ย ในขณะที่ปีที่แล้ว 50% เพิ่มขึ้นถึง 5% ตัวเลข 5% มันอาจจะดูไม่เยอะแต่จริงๆมันเยอะนะครับสำหรับ การที่คุณฉีกออกข้างมากขึ้นเนี่ยดูตรงนี้ฮะ อันนี้คือตัวเลขเมื่อปีที่แล้ว มาปีนี้ออกข้างมากกว่าเดิม บทบาทถูกทำให้ชิดริมเส้นมากกว่าเดิมถามว่าอยู่ข้างในบ้างไหมก็เข้าข้างในก็เข้าแต่ว่าอยู่ข้างนอกมากกว่าข้างในมากขึ้นนิดๆอ่ะมันบทบาทมันเปลี่ยนเล็กน้อยแล้วก็ที่สำคัญครับ นะ โอกาสยิง ซีซั่นนี้ลดลงเหลือค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.8 ครั้งต่อเกม 2.8 ครั้งต่อเกมมันก็ไม่ได้น้อยแต่ มันน้อยลง ปีที่แล้วซาร่ามีโอกาสยิงต่อเกม 4.3 ครั้งอะเกมหนึ่งต้องมีโอกาสส่อง 4 ครั้งอะ แต่ปีนี้เหลือ 2 ครั้งกว่าๆเห็นไหมมันหายไปเกือบครึ่ง แน่นอนว่าพอเราเห็นแบบนี้แล้วเราก็จะรู้สึกว่าบทบาทของเขามันกลายเป็นเหมือนกับ ตัวปั้นมากกว่าหรือเปล่า แล้วดูอันนี้ก็ได้อ่ะโอกาสยิงของเขาอาจจะมี 2.8 ครั้งต่อเกมแต่ถ้าเอาแค่ตรงกรอบเนี่ย เขายิงตรงกรอบตั้งแต่เริ่มซีซั่นมาแค่4ครั้งเองนะซาร่า น้อยกว่าหลายๆคนเลยมิโตวิชโอกาสยิงตรงกรอบ12แอนโทนีกอร์ดอน12ฮาแลนด์12เคน10เนี่ยซาร่าเพิ่งยิงตรงกรอบแค่4อันนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นของเขา ก็ ตีนก็ยังไม่ค่อยคมด้วยในช่วง 6 นัดแรกเนี่ยยิงตรงกรอบน้อยมากนะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมเกริ่นๆไปแล้วฮะ สิ่งที่เปลี่ยนไปคืออะไรฮะโอเคในเรื่องของเกมรุกถ้าจะพูดถึง โอกาสยิงอย่างที่บอกว่าซาร่าไม่ได้ติดตัวต้นๆแล้วคนอื่นไม่ได้ติดตัวต้นๆของลีกแล้วที่มีโอกาสยิงเยอะไม่ใช่แล้ว แต่ถ้ามาดูตรง key pass key pass คือการจ่ายบอลสำคัญจ่ายบอลที่เป็นบอลอันตรายจ่ายแล้วเพื่อนได้ลุ้นยิงอะไรแบบนี้นะ ซาร่า เยอะที่สุดในลีกนะครับ ฟังผมไม่ดีนะครับซาร่าจ่ายบอล key pass ต่อเกมมากที่สุดในลีกเกมละ4ครั้งเลยขนาดเกมล่าสุดที่เราบ่นๆว่า เกมกับเอเวอร์ตันบอกว่าเฮ้ย ซาร่าไม่ค่อยมีบทบาทกับเกมเลยนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วก็มียิงแค่ท้ายเกมที่ชนเสาเกือบเข้าลูกนั้นอ่ะที่พิกฟอร์ดเซฟนิดนึงอ่ะ แต่ว่า ขนาดว่าเรามองว่าเขาเล่นไม่ออกได้บอลน้อยแต่เขาจ่ายบอล key pass ในเกมกับเอเวอร์ตัน3ครั้ง นั่นแปลว่ามี3ครั้งที่เขาจ่ายแล้วเพื่อนได้มีโอกาสจบแต่เพื่อนจบไม่ลงอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้นนะ แล้วคิดดูว่าค่าเฉลี่ย6นัดที่ผ่านมาเขามีค่าเฉลี่ยคือนัดละ4ที่ในการ key pass แต่เพื่อนๆจบสกอร์กันไม่ได้อ่ะ นั่นแปลว่าเอาจริงๆการปรับบทบาทของเขามันจะไม่เสียหลายเลยถ้าเกิดเพื่อนๆจบสกอร์ได้ดีกว่านี้นี่ได้2 assist เอง เดอบอยเนี่ยจ่าย key pass เนี่ยน้อยกว่าซาร่าอีกแต่เดอบอยได้4 assist นั่นแปลว่าจริงๆการปรับบทบาทของซาร่าโอกาสยิงน้อยลงก็จริงแต่ไปปั้นเพื่อนได้ปั้นกองหน้าปั้นนูนเยสปั้นฟิมิโน่ได้ แต่ว่าเพื่อนๆยังจบกันได้ไม่คมพอถ้าเพื่อนๆจบกันได้คมมากกว่านี้จบเป็นสกอร์ได้มากกว่านี้ ซาร่าอาจจะยิงน้อยลงแต่มันจะมาเพิ่มตรง assist ไง แล้วก็โดยภาพรวมตอนนี้ซาร่ายิงเท่าไหร่ อ้าวกดผิดนะขออนุญาตเข้ามาอีกทีนึง ตอนนี้ซาร่ายิง2จ่าย2ในลีกนะฮะส่วนในคอมมูนิตี้ชิลด์ยิง1จ่าย1จริงๆตัวเลขยังไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ผมว่าตัวเลขยังไม่ได้ถึงกับแย่แต่ว่าหลายคนอาจจะคาดหวังให้เขายิงประตูชัยให้กับทีมได้มากกว่านี้แต่เขายังทำไม่ได้ในช่วงนี้ที่ ทีมก็ฟอร์มตกกันหลากหลายคนมากๆเหลือเกินนะครับ มาดูกันที่สีสันเรื่องอื่นๆนะครับ วูฟแฮมตันครับคู่แข่งที่เราเดี๋ยวเราจะเจอกันในเกมลีกนัดหน้าในวันเสาร์ ใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับทางเดียโก้คอสตานะไปเล่นในบราซิลมาแล้วก็ล่าสุดหมดสัญญายกเลิกสัญญาหมดสัญญากับในบราซิลเนี่ย ก็จะมาวูฟแฮมตันครับจะมาตรวจร่างกายแล้วก็ ถ้าตรวจร่างกายผ่านไม่มีอะไรก็จะเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่วูฟแฮมตันแบบ free agent ครับ บางคนอย่าไปงงนะว่าทำไมตลาดปิดแล้วยังเซ็นสัญญาได้ free agent เซ็นได้ free agent เซ็นได้แม้ว่าตลาดจะปิดแล้วก็ตามนะครับซึ่ง ถ้าตรวจร่างกายแล้วก็ เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ภายในต้นสัปดาห์นี้นั่นแปลว่าไม่แน่เกมที่เจอกับเราวันเสาร์วูฟแฮมตันอาจจะใส่ชื่อคอสตาเจอกับเราได้เลยนะเนี่ยอาจจะมีชื่อสำรองเลยนะฮะโอ้โหจะกลับมาพรีเมียร์ลีกแล้วครับ นะอายุ33แล้ว ผลโหวตครับมาดูผลโหวตของ Empire of the Kop หน่อยเขาโหวตว่าการที่ลิเวอร์พูลซีซั่นนี้ยังแบบโชว์ฟอร์มเก่งไม่ค่อยได้ยังกระท่อนกระแท่นเดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวเสมอเนี่ย แพ้ไปนัดนึงแล้วก็เสมอซะส่วนใหญ่แล้วก็ชนะ2นัดเนี่ย เพราะอะไร ผลโหวตออกมาครับ 40% ครับ 40% หลายๆคนเชื่อว่าเป็นเรื่องของการ transition season ก็คือเป็นช่วงของการผลัดเปลี่ยนใบมันก็เลยมีบางคนโรยลาแข้งเลือดใหม่ก็ต้องปรับตัวอะไรแบบนี้เขาบอก 40% เลยมากที่สุดก็คือ เป็นเหตุผลนี้ที่ทำให้ฟอร์มการเล่น ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักยังต้องปรับตัวอีกนิดนึงนะ ส่วนรองลงมา 31.8% นะครับเรื่องของการ injury หรือว่าการบาดเจ็บที่ มันพอกพูน ทำให้เริ่มต้นซีซั่นได้อย่างยากลำบากนะฮะ ส่วน เหตุผลที่ 3 22.6% นะครับ transfer business นะครับหรือว่าเรื่องของการซื้อขายที่อาจจะทำได้ไม่ดีพอก็เป็นผลโหวตเป็นอันดับที่3นะครับแล้วก็ other นะครับหรือว่าอื่นๆ 5.3% โอเคนี่ก็เอาผลโพลมาบอกนะครับ จากต่างประเทศเลยแล้วก็วันนี้ฮะ โอเควันนี้บ่าย 2ฮะก็คือ นี่ฮะ8 โมงตามเวลาประเทศอังกฤษก็คือประมาณบ่าย 2บ้านเราเนาะถ้าผมคำนวณไม่ผิด บวก6ใช่ไหม8บวก6มันเป็น14 14ก็คือบ่าย 2บ่าย 2มีการวันนี้จะมีการเปิดตัวชุดเยือนลิเวอร์พูลตัวที่2หรือว่าชุดที่3เราจะเรียกแบบไหนก็ได้ก็คือไอ้สีเขียวนั่นแหละ น่าจะเป็นสีเขียวเข้มตัวนั้นแหละน่าจะมีการเปิดตัวในวันนี้ นะครับนี่ซึ่งมันมีขายตามช็อปบางที่แล้วอ่ะมันไม่น่าพลาดนะมันเป็นสีเขียวตัวเนี้ยนะก็สวยงามเหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูฮะเปิดตัวนักเตะใส่กันเต็มๆน่าจะสวยกว่านี้นะฮะ ก็แต่จำได้ว่าตอนนั้นหลายคนก็บอกว่าสวยแล้วนะเห็นสีเขียวตัวนั้นนะครับอัปเดตหน่อยตอนนี้น้องอลิกลับมาอยู่กับผมแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากห่างหายกันไป11วันนะครับเพราะว่าต้องแยกกักตัวกันนะก็หายโควิดเรียบร้อยแล้วสำหรับผมส่วนน้องอลิ11วันที่กักตัวไม่มีอาการโควิดใดๆทั้งนั้นอยู่กับย่าเนี่ยก็คือสบายฮะกินนอนนะครับ แก้มผิวเหมือนเดิมโอเคแล้วก็ฝาก TikTok ด้วยนะฮะคือผมล้าง TikTok ไปนานแบบว่าไม่ได้โพสต์นานแต่ว่าผมกำลังนั่งคิดว่าผมจะเล่นอะไรกับ TikTok ดีที่มัน ไม่ซ้ำกับคอนเทนต์ใน Facebook แล้วก็ YouTube นึกภาพออกไหม ผมคิดออกแล้วก็ไปฝากคนทุกคนไปติดตามด้วยแล้วก็ฝากเข้ามาดู TikTok ผมบ่อยๆด้วยนะฮะเพราะว่าอัพคลิปอันล่าสุดเนี่ยยังไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะหาสีสันหรือหาอะไรมาลงเสียงแบบสั้นๆดีกว่าในแต่ละตอนอะไรแบบนี้ เน้นให้มันสั้นๆเป็นลงเสียงเป็นสีสันเอาเป็นเทือกๆนั้น หรือไม่ก็ถ้า breaking news อาจจะลงให้แบบพูดสั้นๆนะแต่ว่าก็จะทำคอนเทนต์ให้มันแบบเน้นเป็นสไตล์สีสันของลิเวอร์พูลเรา แล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับตัวผมบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นบางครั้งอะไรก็ว่ากันไปเน้นเป็นสีสันนะครับก็ไปกดติดตามในโคตรแอ็คเนี่ย search เลยว่า KODACT นะครับตอนนี้ผู้ติดตามจะหมื่นแล้วมาช่วยผมให้ได้ครบหมื่นหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ